อ้ำอ้ำอ้ำผลไม้หวานฉ่ำนี่หันมาดูแม่นี่ลูก ดูไม่ดู ในป่ามีสัตว์น้อยใหญ่ ทุกตัวอยากได้ผลไม้หวานฉ่ำจึงไปขอกับเทวดาผู้รักษาป่าในตอนใกล้
ตั้ม
ท่านเทวดาปราณีมอบต้นไม้ดีมีผลหวาน หวานอะไร
ตั้ม
เอานี่หันมาดูก่อนสิ จงกินเฉพาะที่หล่นห้ามเด็ดบนต้นจงจดจง
ตั้ม
สัตว์ป่าทั้งหลายสัญญาตลอดเวลาจะรักษา
ตั้ม
ผลไม้จึงมีทุกวันสัตว์แสนสุขสันต์พากันเต้น
ลาม
ผลไม้หล่นแล้วหล่นแล้วหมีส่งเสียงเจ้าชวนเพื่อนมา
มัม
ยูฮูผลไม้หวานหวานสุดแสนน่าทานอ้ำอ้ำอ้ำ
อ้ำ
อ้ำกินกันจนอิ่มพุงกางลิงอยากกินบ้างมาร้องรำรำบ้านฉันอยู่ไกลเหลือเกินทั้งวิ่งทั้งเดินยังมาถึง
ตั้ม
หมีเพิ่งกินชิ้นสุดท้ายเสียดายจริงๆไม่เหลือสัก
ตา
คำ เจ้าลิงแสนเศร้าหมองหม่นนั่งลงใต้ต้นจะเฝ้ารอ
มัม
มาม ผลไม้มีอยู่เต็มต้นทำไมไม่หล่นสักผลหวาน หวานอะไร
ตาม
หวานฉ่ำจึงเกิดความคิดไม่ซื่อไม่ยึดไม่ถือไม่รักษา
ตาม
ปีนป่ายขึ้นไปเด็ดมา มองซ้ายมองขวาแล้วจึงมัม
ตั้ม
มัม มัมมัมยูฮูอร่อยจังอร่อยจริงเจ้าลิงเพลิดเพลินกินจนอิ่ม
น้ำ
อย่าถีบมันสิลูก พอถึงเช้าวันใหม่สัตว์ป่าเสียใจผลไม้หวาน
ตาม
ทำไมอะไรอะ
ตาม
ช้างทำไมอะ ฮือฮือเหรอช้างร้องไห้เหรอฮือฮือทำไมจึงหายไปหมดใครฝ่าฝืนกฎจงยอมรับคำเจ้าลิงแกล้งทำนิ่งเฉยไม่เอื้อนไม่เอ่ยไม่รับว่าทำแล้วมันก็รอดตัวไปเพราะไม่มีใครสนใจถาม
ตาม
ไม่นานต้นไม้ก็ตายสัตว์ป่าวุ่นวายต้นไม้ขาด อะไร
น้ำ
ขาดน้ำทั้งที่เป็นหน้าฝนแต่ไม่มีฝนจึงไม่ชุ่ม
ตาม
เป็นเพราะลืมข้อตกลงเพราะไม่มั่นคงไม่รักษา
ตำ
จึงต้องอยู่อย่างอดอยากอาหารหายากลำบากตราก
ตับ
ตรำเจ้าลิงก็ดูแปลกไปพูดมาทีไรเป็นผลหวาน
ตำ
หรือที่ผลไม้หมดต้นเพราะลิงซุกซนจึงเกิดผ
สอง
ลกรรม เพื่อนๆก็ลุมต่อว่าลิงก่อปัญหาพาเพื่อนชอก อะไร ชอกช้ำใช่ไหม
ตั
เจ้าลิงจึงวอนเทวดาอภัยเถิดหนาสิ่งที่ลิง ทำเทวดายอมคืนต้นไม้แต่สั่งลิงไว้ให้ชดใช้กรรมต้องอยู่ดูแลต้นไม้ ต้องไม่ไปไหนต้องคอยรด
น้ำ
วันคืนล่วงเลยผ่านไปต้นไม้เติบใหญ่มีผลหวาน
ตำ
ผลไม้หล่นแล้วหล่นแล้วลิงส่งเสียงแจ้วชวนเพื่อนมา
มัมมัมมัม
มัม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  ผลไม้ไม่ออกจากปากลิงดีใจมากเต้นรำเต้น
ตำ
แล้วบอกขอโทษจากใจต่อแต่นี้ไปจะรักษา
ตำ
เพื่อนเพื่อนบอกให้อภัยต่อแต่นี้ไปอย่าทำผิด ซ้ำมากินผลไม้ดีกว่าหวานฉ่ำนักหนาอ้ำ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 เลยใช่ไหม ใช่ไหมใจ